บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยะชยสิทธิมหมหิทธิมหาคุณามหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลัสสะ สัพพันตรายะนิวารณะสมัตถสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมะสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตละสะตะมังคารานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะ เกตุมารานุภาเวนะทัสสะปาละมิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตาถปา ละมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมะสมาปัตติยานุภาเวนะ ชละ พิญญานุภาเวพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะ ญาณานุภาเวนะทัสสะภระญาณานุภาเวนะสัพ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคะ โสกุปปัทถวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุกาตุยหังโหตุสัตตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพตะวะนะภูมิคังคามหสมุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปะขหานิวารณาปาลิตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยักขภูตานังปาปะขหานิวารณาปาลิตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปะขหา นิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภัทเทรัตตคาถา อติตังนานะ นานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถะตีตามปหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธานะวิธามะ นุภาลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรม <coughs> ปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัจยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวภัททกะรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหาปัจจเวก ปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกะลิ สามิกัลละกัลละยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวัม อัมเหหิอภิหิหังปัจจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ